ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในการเรียนรูปแบบออนไลน์นะคะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ ครูก็ได้ ให้นักเรียนทำไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้เราจะมาทวนในหน้าที่สามกันนะคะ สำหรับคนที่ทำไปแล้ว แล้วก็ดูเฉลยไปแล้วด้วยเนาะ หรือบางคนยังไม่ได้ดูเฉลย หรือยังไม่มีเฉลยก็ดูบน ตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้อสามใหญ่ นะคะ แสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ อันนี้ เศษ สิบสองส่วนสี่สิบแปด เศษสิบสองส่วนสี่สิบแปด มันยังไม่เป็นอย่างต่ำ เพราะมันมีเลขที่หารมันลงตัวได้อีกนะคะ การที่มันจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ต้องไม่มีเลขอะไรแล้วที่หารมาลงตัวนะคะ ดังนั้น เราก็มาดูว่าเศษสิบสองส่วนสี่สิบแปด มีเลขอะไรที่หารสิบสองกับสี่สิบแปดได้ลงตัว อ่ะ ครูดูแล้ว จริงๆมันมี มีไม่ใช่สิบ สิบสอง อาจจะเป็นสองก็ได้ใช่ไหม แต่ทีนี้กูเอาเลขมากสุดก็คือสิบสอง สิบสอง หารสิบสองได้ลงตัว สี่สิบแปด หารสิบสองได้ลงตัวได้เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ดังนั้นตอบ เศษหนึ่งส่วนสี่ในข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สามนะคะ เศษเจ็ดสิบส่วนยี่สิบ มันลงท้ายด้วยศูนย์นักเรียน แสดงว่าเลขอะไรหารลงตัว เลขสิบ อ่า ครูก็หารละ นะคะ เจ็ดสิบหารสิบได้เจ็ด สอง ยี่สิบหารสิบได้สอง แต่อันนี้มันเป็นเศษเกิน เราก็เลยทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ เราเรียนไปแล้วในหน้าที่สองนะ เศษเกินจำนวนคละหรือจำนวนคละเป็นเศษเกินก็ได้ อันนี้เศษเกินจำนวนคละ เจ็ดหารสองได้สาม เหลือเศษหนึ่งนะคะ ได้สามเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ในข้อที่ สาม ต่อไปข้อที่ห้า ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เศษหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนสองร้อยสี่สิบ อ่า ลงท้ายด้วยศูนย์อีกแล้วนะคะ ลงท้ายด้วยศูนย์ก็หารสิบเลย หารสิบทั้งเศษและส่วน ปรากฏว่าได้เศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ ซึ่งเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่มันยังไม่เป็นอย่างต่ำ มีเลขอะไรที่หารมาลงตัว อ่า เลขสาม สิบห้าหารสามได้ แล้วก็ยี่สิบสี่ต้องหารสามได้เหมือนกัน ปรากฏว่ามันหารสามได้ สิบห้าหารสามได้ห้า ห้าสามสิบห้า นะคะ สามหาร สามคูณห้าได้สิบห้า ยี่สิบสี่ สามแปด ยี่สิบสี่ เหลือแปด เห็นไหม ดังนั้นเศษหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสองร้อยสี่สิบได้เศษห้าส่วนแปดนะคะ อันนี้ในหน้าที่สาม ข้อสามใหญ่ ต่อไป เรามาดูหน้าที่สี่ ข้อสี่ใหญ่กันบ้าง เขาบอกให้เติมเครื่องหมาย เติมเครื่องหมายอันนี้มากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับตรงในช่องสี่เหลี่ยม คุณครูเคยบอกแล้วว่าการที่จะเปรียบเทียบเศษส่วนหรือใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าได้ นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้ทำไมเท่ากันก่อน ในที่นี้มันเป็นสองกับสิบตัวส่วน อันนี้เราเรียกว่าตัวส่วน ตัวบนเราเรียกว่าตัวเศษนะคะ เราเลยเปลี่ยนสองให้เป็นสิบโดยการคูณห้า เวลาคูณห้าก็ต้องคูณห้าทั้งเศษและส่วน นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสิบ อันนี้นักเรียนสามารถทำในเศษกระดาษได้นะ อันนี้ครูทำให้ดู เพราะฉะนั้นตัวส่วนเท่ากันและเป็นสิบ แต่ห้ากับสามตัวเศษ อะไรมากกว่าอ่าห้ามากกว่าดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองจึงมากกว่าเศษสามส่วนสิบ อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างต่อไปข้อที่ห้าในข้อสี่ใหญ่ อันนี้มันเป็นห้าเหมือนกันจำนวนขาทั้งคู่เลยนะคะแต่ตัวส่วนมาทำไมมันเป็นส่วนยี่สิบสี่กับส่วนสาม ไอ้ห้าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่มันก็คือห้าบวกกับเศษสิบเอ็ดส่วน ยี่สิบสี่นั่นเองเช่นเดียวกันห้าเศษสองส่วนสามมันก็คือห้าบวกเศษสองส่วนสามนะคะเราก็เลยเอาเฉพาะตัวเศษเศษส่วนตัวเนี้ยมาคิด เปรียบเทียบกัน อ่าเปลี่ยนสามเป็นยี่สิบสี่โดยการคูณแปดทั้งเศษและส่วน อ่า จับสองคูณแปด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ ห้ายังคงเหมือนเดิมเอาห้ามาไว้เหมือนเดิม ได้สองคูณแปดเป็นสิบหก สิบหกกับสิบเอ็ด สิบเอ็ดน้อยกว่าสิบหกจึงสรุปได้ว่าห้าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่น้อยกว่าห้าเศษสองส่วนสามนะคะต่อไปเรามาดูข้อที่ห้า พิจารณาเขาบอกว่าหาพิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ว่าเศษส่วนใดบ้างมีค่าเท่ากับหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งทีนี้นักเรียนให้นักเรียนจดข้อกำหนดไป เขาบอกว่าการที่เศษส่วนจะเท่ากับหนึ่งได้ตัวเศษ กับตัวส่วนต้องมี ต้องทำไมต้องมีตัวเลขที่เท่ากันหรือเหมือนกันนั่นเองเช่นเศษสองส่วนสอง ทำไมถึงเศษสองส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะว่าสองส่วนสอง เศษสองส่วนสองมันคือสองหารสอง สองหารสองได้เท่ากับหนึ่งนะคะถ้าถ้าเลขตัว อ่ะต่อไปนะคะเรามาดู เศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่ง ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน จึงจะทำให้เศษส่วนนั้นน้อยกว่าหนึ่งเช่น นะคะเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เห็นไหมตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะอันนี้จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะคะ เศษสามส่วนห้าอันนี้ก็จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งก็คือตัวเศษถ้าน้อยกว่าตัวส่วนเมื่อใดมีค่าน้อยกว่าหนึ่งทันทีนะคะต่อไป เศษส่วนใดที่มีค่ามากกว่าหนึ่งก็คือตัวเศษ มากกว่าตัวส่วนหรือเราเรียกว่าเศษเกินนั่นเองถ้าเป็นเศษเกิน นะคะเศษส่วนใดที่เป็นเศษเกิน จะมีค่ามากกว่าหนึ่งเสมออย่างเช่นเศษสองส่วนหนึ่ง เศษสองเศษสามส่วนสอง นะคะเศษสี่ส่วนสามเห็นไหมตัวเศษมากกว่าตัวส่วนมีค่ามากกว่าหนึ่งนะคะต่อไป เรามาดูหน้าที่ห้า นะคะหน้าที่ห้าเนี่ย ครูจะให้นักเรียนทำข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ ในข้อหกใหญ่ข้อหนึ่งกับข้อสองนะ ทีนี้ตัวอย่างคุณครูก็จะ ทำให้ดูสองข้อในหน้านี้นะคะข้อที่สาม สองเศษเก้าส่วนยี่สิบห้าบวกกับ เศษสี่ส่วนห้าจะเห็นว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน นะคะก่อนอื่นเราเปลี่ยนจำนวนนี้เราเรียกว่าจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเอายี่สิบห้าคูณสองได้ห้าสิบ ห้าสิบบวกเก้าได้ห้าสิบเก้าตัวส่วนเหมือนเดิมได้เศษห้าสิบเก้าส่วน ยี่สิบห้าบวกด้วยเศษสี่ส่วนห้าทีนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน เปลี่ยนห้าให้เป็นยี่สิบห้าโดยการคูณห้าทั้งเศษและส่วน นะคะห้าสิบเก้าส่วนยี่สิบห้ายังคงเหมือนเดิมบวกด้วยอ่ะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าอ่ะห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าอ่าตัวส่วนเท่ากันแล้วจับมาทำไม จับตัวเศษบวกกันตัวส่วนต้องบวกกันไหมไม่ต้องเหมือนเดิมนะคะ บวกกันได้เป็นเจ็ดสิบเก้าส่วนเศษเจ็ดสิบเก้าส่วนยี่สิบห้า ทำอันนี้เราเรียกว่าเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ นะคะได้เป็นสามเศษสี่ส่วนยี่สิบห้าเพราะว่าเอาเจ็ดสิบเก้าหารยี่สิบห้าได้เป็น สามเหลือเศษ สี่นะคะต่อไป ข้อที่สี่ เศษหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนห้าสิบสี่ลบเศษหนึ่งส่วน หนึ่งเศษห้าส่วนเก้าอันนี้จำนวนคละ นะคะอันนี้คงเหมือนเดิมเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เอาเก้าไปคูณกับหนึ่งได้เก้าบวกกับสี่อ่ะบวกกับห้าโทษที เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้าบวกห้าเป็น สิบสี่นะคะ ส่วนเก้าเศษสิบสี่ส่วนเก้าอ่าทีนี้เป็นส่วนเป็นเก้า เราต้องทำไมทำตัวส่วนให้เท่ากันเปลี่ยนจากเก้าคูณอะไรให้ได้ห้าสิบสี่ก็คูณหก คูณหกก็ต้องคูณหกทั้งเศษและส่วน จากนั้นก็จะเป็นร้อยสิบห้าส่วนห้าสิบสี่ลบกับ อ่านี่คูณกันได้แปดสิบสี่ส่วนห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ส่วนเท่ากันแล้วจับตัวเศษมาทำไมกันลบกัน ร้อยสิบห้าลบกับแปดสิบสี่ได้สามสิบเอ็ด ได้เศษสามสิบเอ็ดส่วนห้าสิบสี่นะคะอันนี้ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะต่อไป เรามาดูหน้าที่หก หน้าที่หกที่เป็นการบ้านที่เราจะให้นักเรียนทำก็คือข้อที่ห้า กับข้อที่แปด นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างก่อนครูจะให้ตัวอย่างคือข้อที่หก ห้าเศษเจ็ดส่วนสิบ ลบสามเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนอ่าเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะเอาสิบไปคูณกับห้า เป็นห้าสิบ บวกเจ็ดได้ห้าสิบเจ็ดส่วนสิบลบ ยี่สิบคูณสาม หกสิบ หกสิบบวก สิบเก้าเป็นเจ็ดสิบเก้า นะคะเศษเจ็ดสิบเก้าส่วนยี่สิบอ่าตัวส่วนต้องทำไม เท่ากัน ถึงจะลบกันได้อันนี้เป็นส่วนสิบอันนี้ส่วนยี่สิบ เปลี่ยนส่วนสิบให้เป็นยี่สิบโดยการคูณสองทั้งเศษและส่วน นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วนด้วยยี่สิบ ลบกับเจ็ดสิบเก้าส่วนด้วยยี่สิบนะคะเศษหนึ่งร้อยสิบสี่ลบกับเศษเจ็ดสิบเก้าส่วนยี่สิบ ลบกันได้เศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบ จะเห็นว่าเศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบมันไม่เป็นอย่างต่ำ มันยังไม่เป็นอย่างต่ำ มีอะไรหารเศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบได้อีกไหมมีคือแม่ห้า ห้าหารลงตัวทั้งเศษและส่วนได้เป็นสามสิบห้าหารห้าเหลือเจ็ด ยี่สิบหารห้าเหลือสี่ เศษเจ็ดส่วนสี่มันยังเป็นเศษเกิน เราต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเจ็ดหารสี่ได้หนึ่ง นะคะได้หนึ่งครั้งเหลือเศษสามได้หนึ่งเศษสามส่วนสี่อันนี้คือตัวอย่างข้อที่หก ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่เจ็ด สี่เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดลบ สามเศษห้าส่วนยี่สิบสอง อ่าเปลี่ยนเหมือนเดิมจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน นะคะเอาสิบเอ็ดคูณสี่ได้สี่สิบสี่บวกเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ดตัวส่วนเป็นสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะคะลบ สาม ยี่สิบสองคูณสามได้อะไรหกสิบหก หกสิบหกบวกห้าได้เจ็ดสิบเอ็ด เศษเจ็ดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองเหมือนเดิมเปลี่ยนส่วนสิบเอ็ด ให้เป็นส่วนยี่สิบสองในการคูณอะไรคูณสองทั้งเศษและส่วน ห้าสิบเอ็ดคูณสองได้หนึ่งร้อยสอง นะคะส่วนยี่สิบสองลบกับ เศษเจ็ดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสอง ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เศษสามสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบสองมันเป็นเศษเกินนักเรียน เราก็ทำเป็นจำนวนคะโดยการหาร เอาสามสิบเอ็ดหารยี่สิบสองได้หนึ่งครั้ง เหลือเศษเก้าเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คืออะไร อ่าคืออะไรคะตอบ หนึ่ง เศษเก้าส่วน ยี่สิบสองนะคะ เศษเก้าส่วนยี่สิบสองอ่านเดี๋ยวขีดใหม่ ดีกว่า หนึ่ง เศษเก้าส่วนยี่สิบสองเขียนให้ตรงเส้นนะคะ เขียนตัวส่วนให้ตรงเส้นกับเส้นประ เนาะอ่าโอเควันนี้ก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ นะคะ การบ้านวันนี้ตามที่ครูแจกใบไปเลยนะคะคณิตศาสตร์แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าที่ สามถึงสี่ แล้วก็หน้าที่ ห้าถึงหก ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อห้า และข้อแปดนะคะ อ่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบาย วิธีการคิดเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้ก็ เจอกันในแบบฝึกหัดถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ